ลงมานี่ ว้าว
ทุกคนมึงห้ามหัวเราะกันนะคะ <laughs> น้อง
สบายดีสบายดีกันไหม
สบายดี สบายดีกันไหมเด้อทุกคน
ทุกคนเด้อ
หลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะเราก็ได้เดินทางมาถึงบ่อนจุดที่มุ่งหมายแล้วเนาะ <laughs> จะใช้ภาษาคือเห็นแต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียง
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้เป็นคลิป มันก็ได้ยินเสียงนะ มันเสียงแห้งโพดน้ำตกตาดแห้งโพด
ไปถามไหม
เราก็เลยว่าที่มาปิกนิกกันแต่งกินเนาะคุณ
นี่เนาะแต่งกินอาหารสิพาเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งอ่าไอพีเฮ็ดอาหารเนาะบ่แม่นน้องแฟดเฮ็ดไอพีเฮ็ดอาหาร นี่ดังไฟเนาะว้า อือหือ เอาตะกุ้งมาแล้ว วันนี้วันนี้เรามีเมนูเด็ดๆมานำเสนอเสนอหน่อยค่ะพี่ชาย เมนูฮาซิเฮ็ดมื้อนี้คือ
ตำแจ่ว
<laughs> ตำเจ้าซีฟู้ดเนาะตำเจ้ามาแล้วน้ำจ้ำกินกับข้าวไปเมื่อ ดังไฟกับบลูกเนาะนี่ประมาณนี้ก็จะไฟกัน
ตำ ตำแจ่วกินกับข้าว
ฮ้อน
แล้วก็เมื่อ
มื้อนี้ก็จะมีประมาณ มีตัวปลามาปิ้งแล้วก็มีตัวตัวกุ้งเนาะทุกคนจะมาปิ้งเฮ็ดกินนำกันมื้อนี้ โอ้เจ็บคอแหงเว้าเสียงเว้าเสียงดังพุ่นเนาะเพราะว่า บ่ค่อยได้ยินปานใด แหงเจ็บคอแหงเว้าเสียงดังแหงเจ็บคอ ร่วมแรงร่วมใจกันคันซันบ่ได้กินข้าวแท้ๆ
ล้างระวัง
เพราะว่ามันอยู่เกินน้ำตุกตาดพู <laughs> คิดว่าจะเป็นก้อนหินใหญ่ๆแม่อามก็ว่าจินตนาการว่าก้อนหินใหญ่ๆมากินข้าว <laughs> เบิ่งก้อนหินเออก็แม่นความเลยเนาะก้อนหินใหญ่ผ้าหาว่าบ่แม่นก้อนหินผ้าใหญ่
ไงเลย
<laughs> โอ้โห
นี่ ตอนนี้ไฟบลุกเนาะเราต้องได้การเป่า เป่าแบบ โบราณเนาะน่า
บูฮาน
บูฮานเนื้อลงว่าโบราณ จะมีปิ้งกุ้งแล้วก็ปิ้งปลานะคะ นี่ มาปิกนิกมือนี่ มันก็ค่อนข้างยากหน่อยหนึ่งนะ นี่โอ้กุ้งเหลืองละกุ้งเหลืองละปลานี่ยังบ่เป็นกิน <laughs> เมื่อเท่านี้ว่ากุ้งแม่ เออคิดว่าเมื่อเท่านี้ อย่างเนาะได้กุ้งน้อยหนึ่งไปตลาดเพราะว่ากุ้งอยู่ลองสารเขาเจ้ากระบอกสู้มากมาขายเนาะเพราะว่าปิดเมือง ก็เป่าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ไปก่อนไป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 อีกดู
ยกขึ้นเอาท่าซีบ่ ฮะ ยกขึ้นเอาท่าซีบ่
ตอนนี้แม่ก็ซัก ซักเครื่อง ส่วนมาเบิ้งอันนี้เฮามาเบิ้งของกินเฮาเนาะ ของกินเฮากับคืบหน้าไปทางไหนละ เป็นจังไดละของกินเฮานะ คืบหน้าไปฮอดสุละ ก็สิได้กินอยู่วะมื้อนี้
แทนแทน
นี่ ก็สิได้กินอยู่วะ
ใกล้แล้วปลาอาปากเลยดิ
ปลาอาปากละ ปลาอาปากซื่อๆดอก นี่ ของกินเป็นตาแซ่บขนาด ป่าไม้เลยเนาะ เจอน้องอยู่เป้าบัดเดียวป่าไม้เลยเบิ่งดูเป่าอีกก่อน
ไฟแรงมากเลย พอได้อยู่ไฟแห้งเพราะ
ก็คือว่าพ่อของเฮาเหงานอนเนาะนั่งไปนั่งมาความอินกับธรรมชาติเกือบเหงานอน <laughs> ความอินแหงกันจนสิเหงานอน นี่เนาะน้ำตกก็จะลงมาแบบนี้ เราจะแต่งกินอยู่ตรงนี้ แล้วก็สิกินข้าวอยู่บ้านเด้อ กินเสือโม่กินอยู่นี่ บ่โอ้
ไปแล้วกูได้เข้าแล้วนี่
สิเด้อ
ได้เฮ็ดพี่
เฮ้ย
มันบ่มีเด้อสองบ่แม่ นี่ นี่ นู่นนี่แน่ นี่
เอาบอกมึงเด้อเป็นเลขอันเด้อจ้ะวะ
เข้า
ฮะ
เข้า
เข้าเด้อ
เข้าไป
ปลาเป่าไป ตอนนี้เนาะน้องบอมก็นี่คันเครื่องตำมักหุ่งเขามีการตำมักหุ่งปิ้งปลาแล้วก็ปิ้งกุ้งพันปลา แซ่บสุดๆ ตีมึงกันดู อืมเป็นยังเด้อ
ต้ม
เออ ไม่ได้เอาอันนี้มาตัด เอาน้ำเด้ตัดนะ นี่มักหุ่งอันนี้
ต้มแล้วมาหุ้งจางนี่กันซี่ทั้งต้มทั้งจาง
อืม
ต้มแล้วเค็มก็ยังพอกิน ต้มแล้วจางไม่ได้รสชาติเลย
บ่ ส้ม <laughs> บ่ส้มจักน้อย
แม่แม่เป็นงัวมาบอก
บ่มา บ่มา
อืม
เออจะไม่เอาน้ำตาลมา
ใช่
กินเลย
กินเลย
เรียกกัน
เอามาดูปลาดู
ไป
ดูปลาดูพัดอันนี้เออดูอันแรกดูพัดน้ำ ดูอะไรแล้วก็ พวกลูกเลยได้ดู ได้ค่อยค่อยมี กินก็กินเต็มแล้วลูกลูกให้ลูกหลาน เอออันนี้ก็กินข้าวแล้วลูกหลานมากินกับ
นี่เนาะ ตอนนี้เราก็ที่มากินข้าวแล้วเราก็ที่เรียบแล้วที่เรียบห้อย มา มากินมากินข้าว <laughs> มากินข้าวเนี่ยบอม กินข้าว
ไม่นั่งเลยใช่ไหม
อืม อ้าวอีพ่อไปชิมไปเสือมืดไม่นาง
กุ้งจุ่มมานี่นะ
นี่เนาะมีตำมะคุง
ว่าว่า
แล้วก็นี่
ใช่เจ้าที่นะ
อันนี้ข้าวปุ้นผัก
คอยบ่นั่งเลย
แล้วก็อันนี้ปลา
ไอ้เนี่ยมันเหลือผักกะหล่ำ
น้ำ เออผักกะหล่ำอันนี้นะ ปลามักแตงแล้วก็
เล่น
กุ้งกุ้งแจ่วแจ่วซีฟู้ดแล้วก็น้ำปลาเอ้ยบ่แม่นน้ำปลาเลยเนาะน้ำผัดปลาแล้วก็มักเล่น
ขอบคุณ
นี่
แล้วก็คนกินกุ้ง
เอากินกุ้งกินกุ้ง กินโซ กินโซเด้
ก็กินโจเต่า
อืม ได้วิวนะคะนี่ ลงมานี่ ว้าว
ครับครับจ้ะ
ตักแตงอีกนี่พอ แซ่บบ่พอ
อืม
คุ้มค่าอยู่บ่พูดเด้อว่าคุ้มค่าแด้
คุ้มค่าอยู่ดอก
ไม่ยากมาก
ตีมือเห็นในคุ้มค่าอยู่
นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวนำกันเนาะทุกคน
รถจักรมาฮอดนี่สิมาทุกมือน่ะ แม่ ยากไร
นั่งต่อก่อน
เออเด็กคนเนาะ
เข้าห้องน้ำ ไปเอาไป
แอนลั่นจะไปทอดลั่น อ่าไปทอดลั่นเฮ็ด ให้ตื้นให้เงินไหนเอาให้สู้สู้ให้กินนะ ให้ก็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 เลย ลูกก็มาบ่ได้มาฟาดมาฟาดนี่ห้าร้อยกิโลนี่มุนคุยแล้วเด้ โอ้โหทหารเนี่ย
แม่ไปเลย
ตอนนี้เนาะ พากันกินแล้วเมื่อแล้วเนาะมึงแม่ อิ่มแห้งทุกคน อิ่มเนาะ คักบรรยากาศแบบนี้สุดยอดเลย น้องยูแนะนำเนาะถ้าใครอยากมามาได้เนาะทุกคนนี่ ยังเหลือแต่น้องบอมกับพ่อยังนานอิ่มกูมู่ นานอิ่มก็นาดนะ ตอนนี้เราสิไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศอยู่น้ำตกเนาะ สิถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก่อนทุกคนแล้วก็สิโอเคแล้วบัดนั้น นี่คักเว้ย นี่นะคะ คือสิหน้าแห้งเนาะ เด้อ หนึ่ง ก็จะเก็บมาประมาณนี้นะคะจะเก็บไว้เป็นความทรงจำ
อะไรวะ
ถ้าใส่รูปเนาะ <laughs> เดี๋ยวคนคนถ่ายก็จะประมาณนั้นนะคะ <laughs> บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น บ่เห็น บ่เห็น ตอนนี้เราก็สิเตรียมตัวเมื่อแล้วเนาะ ไป ลงเมื่อลงเมื่อ ไป เมื่อ ไว้ทุกคน
ไปลงแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเขาก็สิพากันเมื่อเนาะ
เจ้ามาเฮือนมาที่ทุกคนเริ่มมาแล้วนะ ไปมาแล้ว
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว เมื่อฮอดเฮือนแล้ว กลับกันนะคะทุกคน เราจะไปถ่ายรูป แล้วว่า ตอนกลับ
เอาป้ามาได้
เออไปโลด นี่เนาะน้ำมันจะย้อยลงมาพี่
อันนั้นน้อยกว่าพี่เดียว
อีพอเอา
มาเด้อ ไป ลง
ตอนนี้แม่อ่ำกับน้องยูก็ลงไปกองพุ่นแล้วเนาะยังเหลือแต่น้องบอมกับไอพีนี่ เหลือเหลือสามคนเฮาอยู่ถึงเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิลงไปพร้อมเขาเลย ป้าน้ำขาวขนาดเลยมันใสขนาด
ว้าป่าน้อยน่ะนี่นะ
ป้าตัวปลาไหลเนาะที่เด้อ
นี่นะคนละป่านะคนละ
เด็กเออที่เห็นละไปเลย ป้าอยู่กล้องจะบดจับที่บอกด้วยความข้าวแม่นะตัวปลา ลอยอยู่น้ำก็ยังเห็นนะ ตัวปลาลอยอยู่น้ำก็ยังเห็นเนาะความน้ำ
นี่นะ
เอา ไปแบกน้ำเมื่อไปไปไว้เหือนไป
เอาอ่างนี่ไปไว้พวกผัก
แบกเมื่อเลยนะเฮานะ ไว้ลอยนี่โคตรคักเลย ไปเมื่อ
นี่จะได้ออกเนี่ยนี่ค่ายเลยคนป่า
ที่เดียว นี่ก็เห็น มันมันอยู่ถึงคุณนะ
ได้
น้ำบักเซอร์
ไป
นี่นะทุกคน อันนี้เคยมีงูเหลือมอยู่อ่ะ
เออ
บอนนี้แม่นงูเหลือมมานอนเนาะทุกคนงูเหลือมมักมานอนอยู่บอนนี้อุ้ย
ดูแล้ว
งูหลามงูหลามก็คืองูเหลือมเนาะนี่ส่วนน้อยสุดเราจะเห็นแบบนี้เพราะพอกีว่า นี่ เป็นบ่อนงูเป็นบ่อนงูหลามนอน ไล่ตัวเพราะ ไม่ทับขันอยู่ที่ว่า
ทุกคนน้องยูมาหอดไว แต่ น้องยูจะให้ทุกคนเบิ่งห้ามหัวเราะกันนะคะ <laughs> น้องยูลม <laughs> น้องยูฟ้าวน้องยูลมนะทุกคนเป็นอุบัติเหตุเตือนภัยเนาะ
นะทุกคนตอนนี้ไอพีอ่ะนี่นี่ไอพี ไอพีกับน้องยูพากันลงไปก่อนแล้วเนาะส่วนน้องบอมยังอยู่กับพ่ออยู่นี่ พ่อพาเอาตัวปูเนาะ พ่อว่าพ่อสิพ่อสิให้เบิ้งตัวปู จากน้อยเดี๋ยวตัวปูมากินเนาะ เห็นแต่ตัวปลาบ่เห็นตัวปู อืมคือโดนใช่เนาะ ยังบ่เห็นตัวปูจักตัวเออเออเออเห็นละเห็นละเออเดี๋ยวเดี๋ยว อู้บ่เห็นเนาะ
ท้องท้อง
กล้องบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวดิเออ
เป็นไงบ่
สิเอาจังเด้อบ่ตัวธรรมดา
แล้วออกมา
ใหญ่ก็เฮาก็ว่า มีตัวเดียวว่ะ
ใช่ของเขาสนุกเขาฟองถูก มันออกมาเลย
กลับคืนแล้ววะ
เห็นตัวเดียว เห็นมาท่านดิ
มาแล้วฮะเริ่มมาเริ่มมาแล้ว
เนาะพากันเบิ่งตัวปู เห็นตัวเดียวมันก็
ได้แล้วครับ
เออมัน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 ได้แล้วมันคาบเข้าไปไหนมันบ่ออกมากินอยู่นอกก็ แม่นแม่นมันมาทางก้อนหินนะพี่ก็มาก็ อืมโอ้โห อือหือ ปู อุ้ยบ่เห็น
ได้เหรอ
กล้องบ่เห็น
เนี่ยบนแม่มันจะไปเลย จับคุบแล้วนะ
เอาบ่ได้ อุ้ยตัวจะสนะ บ่ได้
จับมันจับมัน
บ่ได้ละ
ไปวันมันแล้วมันประมาณแล้ว
นี่เดี๋ยวตัวเดียวแหม
ไป
คิดว่าเป็นตะปูกัด คิดว่าเป็นตะปูนี่ที่จริงเป็นกลางปัก อืมใบเนาะตัวบ่เห็นแล้วเนาะทุกคนเห็นแต่เท่านั้น จบข้าวเนาะ พอกี้ว่าเห็น
มันออกมาคนควรมันเนาะ
เห็น เออมีคนอยู่นี่แล้วมันบ่ออก โอเคเนาะตอนนี้ทุกคนตอนนี้แม่อ่ำก็ไป แม่อ่ำกับพ่อกิไปหาหน่อไม้เนาะนะส่วนน้องบอมก็กลับมาเหือนคือเก่าก็เนาะและส่วนน้องยูก็กลับมาฮอดเหือนแล้วไอพีก็กลับมาฮอดเหือนแล้วเนาะอ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนจะไปกินข้าวกับครอบครัวไปปิกนิกกับครอบครัวเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูแล้วก็ไอพีอีพ่ออีแม่ให้คลิปนำกันเด้อสำหรับคลิปนี้น้องบอมก็สิขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูอีพ่ออีแม่ไอพีเฮ็ดคลิปนำกันเด้อทุกคนแล้วถ้าว่าอ่ามันผิดพลาดอีหยังถ้าว่าอีหยังบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเนาะถ้าว่าบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยนำเพราะว่าอ่าน้ำฟดแห้งเป็นน้ำตกตาดเนาะตกมาแต่ถึงแล้ว มันฟดมันเฮ็ดให้สนั่นบ่ได้บ่บ่ได้ยินบ่ได้ยินหยังเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับคลิปนี้บอมก็สิขอบายบ๊ายบาย